ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ วันต่อวันกับพระเยซู ตรงกับวันที่ 12 พฤษภาคม วันนี้พระวจนะของพระเจ้า ปรากฏอยู่ในอพยพบทที่ 33 ข้อที่ 14 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ฝ่ายพระองค์ตรัสว่า เราเองจะไปกับเจ้า และให้เจ้าได้พัก และพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่ 11 ข้อที่ 28 ถึง 29 ว่าดังนี้ว่า บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา เราจะให้ท่านทั้งหลาย หายเหนื่อยและเป็นสุข จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อม และจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พักอาเมน วันต่อวันในวันนี้ได้บันทึกไว้ดังนี้ว่า จงเรียนรู้ที่จะรักผู้อื่นด้วยความรักของเรา ไม่ใช่ของเจ้า ความรักของมนุษย์นั้นมีข้อจำกัด เต็มไปด้วยข้อบกพร่องและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แต่ความรักของเราที่คอยโอบล้อมเจ้าไว้เสมอนั้นมีพร้อมให้แก่เจ้าและผู้อื่น ดังนั้นแทนที่จะพยายามช่วยเหลือผู้อื่นด้วยกำลัง ที่มีอยู่เพียงน้อยนิดของตนเอง จงระลึกถึงความยิ่งใหญ่และกำลังอันไร้ขีดจำกัด ของเรา ที่มีพร้อมให้แก่เจ้าอยู่เสมอ และให้ความรักของเราโอบล้อมการรับใช้ของเจ้าที่มีต่อผู้อื่น ลูกของเราหลายคนตกเป็นเหยื่อของความเหนื่อยล้า จนทำให้พวกเขา หมดแรง การทำงานกับผู้ที่ขัดสน ทำให้พวกเขาหมดแรง โดยไม่รู้ตัว เจ้าเองก็เป็นหนึ่งในคนที่กำลังรู้สึกหมดแรงราวกับทหารบาดเจ็บที่ต้องการการพักเพื่อฟื้นฟู ลูกเอ๋ย จงให้เวลาตัวเองในการพักสงบอยู่ในความรักและความสว่างของเรา เราจะค่อยๆฟื้นฟูกำลังและเรี่ยวแรงที่เจ้าได้ใช้ไป ในหลายปีที่ผ่านมา บรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้เจ้าได้หยุดพัก อาเมนนะครับนี่ก็คือถ้อยคำวันต่อวัน ที่ได้หนุนใจคุณผู้ฟังเชื่อว่าทุกท่านที่ได้ยินนี้แล้วก็จะได้รับพระพร ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับสวัสดีครับ